สวัสดีครับผมบอยคลอง2นะครับวันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการดู พระผงพิมพ์หนุมานแบกแท่นของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคสไตล์ของ บอยคลอง2นะครับวิธีการดูง่ายๆเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ จุดสังเกตแรกนะครับให้สังเกตนะครับ องค์พระนะครับจะมีความเอียงนะครับ เอียงลงมุมด้านซ้ายนะครับให้สังเกตดูตั้งแต่หัวไหล่นะครับ หัวไหล่ด้านซ้ายด้านขวานะครับจะยกสูงนะครับ หัวเข่าด้านขวาจะยกสูงนะครับองค์พระจะมีความลาดเอียงนะครับ2นะครับองค์พระจะมีลักษณะอ้วนอย่างนี้นะครับ จุดที่3นะครับแขนขวานะครับด้านซ้ายจะมีความอ้วนนะครับ กว่าด้านขวานะครับ จุดที่4นะครับก็จะให้ดูตรงที่บริเวณซอกนะครับซอกแขนจะมีความลึก จุดที่5จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือจะมีเนื้อเกินบริเวณ ใต้แขนฝั่งขวานะครับบริเวณตรงนี้ต้องมีทุกองค์นะครับ อันดับต่อมานะครับก็จะให้ดูนะครับบริเวณหูนะครับจะเป็นลักษณะโค้งเหมือนพระจันทร์เสี้ยวอย่างนี้นะครับ อันดับที่5นะครับจะให้สังเกตนะครับตัวยันนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับถ้าพระองค์ไหนฟอร์มสวยๆก็จะติดครบทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ถัดมานะครับให้ดูความคมชัดลึกนะครับของแขนหนุมานนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับต่อให้เป็นพระศึกนะครับ ยังไงความลึกก็ต้องมีให้เห็นนะครับ ต่อมานะครับให้ดูบริเวณจุดนะครับตรงนี้นะครับหูนะครับจะเป็นเส้นขีดนะครับสองฝั่งเลยนะครับถ้าพระฟอร์มสวยก็จะติดครบนะครับแต่ต้องมีความคมชัดแล้วก็อย่างนี้นะครับ ถ้าเอียงมาอย่างนี้ก็จะเห็นชัดเลยนะครับ ถัดมานะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ จะมีเส้นแตกจะมีเส้นอย่างยาวตรงนี้นะครับถ้าพระฟอร์มสวยนะครับก็จะเห็นชัดนะครับ ถัดมานะครับให้ดูนะครับลักษณะข้างบนนะครับจะเป็น ผงวิเศษอุดของหลวงพ่อปานนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเป็นดินอุดเป็นซีเมนต์อุดให้รีบวางนะครับ พลิกมาด้านหลังนะครับให้สังเกตนะครับจะเป็นรอยนิ้วมือกดนะครับ เป็นรอยนิ้วมือกดนะครับเนื่องจากพระของหลวงพ่อปานนะครับจะทำแม่พิมพ์แล้วจะไม่ได้ตัดขอบข้างนะครับหลังจากปั๊มลงไปเสร็จนะครับจะใช้ไม้นะครับเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ยกองค์พระขึ้นมานะครับหลังจากยกองค์พระเสร็จมาครับก็จะมา เห็นไหมครับนี่จะมาเก็บความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ จะไม่มีร่องรอยของการตัดนะครับของหลวงพ่อปานนะไม่เหมือนพระสมเด็จนะครับ ดูง่ายๆสไตล์ของบอยคลอง2นะครับต่อมานะครับจะให้เจาะลึกตรง นี่ครับ มวลสารนะครับจะเป็นเนื้อทรายละเอียดนะครับบางองค์อาจจะมีก้อนใหญ่หลุดลงเหลือมาบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ลักษณะให้สังเกตดูนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่นะครับบางองค์ก็จะแดงเยอะนะครับ